แม่นก แม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับอุ้ยอ้ายเจอกันยามใดก็ความม่วนบังเกิดยามนั้นค่ะ
เดี๋ยวพี่หนุ่ม รถพี่เดี่ยวค่ะเนี่ย
เทิงหยุมกันเทิงหยอกกัน แต่ก็ม่วนอีกแบบเดะค่ะ
เข้าได้โอ้โอ้
ขอยบ่กินจ้า คำหนึ่งได้บ่
อันนี้
บ่มันใหญ่ปวดฮักแค่แน่ รถเสียหนุ่มนะคะ
มีจะเพิ่ม
มันใหญ่ปวดโอ้ย อันตราย มีผัวเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแต่กินทุเรียนมาได้อะ
จอดได้หลายคันตรงนี้
อุ้ยพรุ่งนี้ใส่ช่องฟิตให้ฉันได้ไหมอ่ะนั่น
โอ้ย นี่เอาเน้นหน้านี่เอาซ้ำนี่อันเจ้าเอาซ้ำนี่แหละ
แล้วกระดาษทิชชู่มันก็ยัดบ้าบ่
ของแถม ของแถมมาซ้ำนี่ เอานี้นี่
เอาเงินตั้งหลายแสนมึงให้กูซ้ำนี่นะเบิ้งมึงเจ้า พอมันคำแล้วเขาบ่กินแม่มึงเจ้าอุ้ย500
เขามากเบิ้งข่อยกันตอนยุ่มหัวกันดิ
500
กินซ้ำอีต้าออก
แต่ไม่ได้กินตอนนี้นะใส่ช่องฟิตไว้ก่อน
ตาม ออกตามกำลังเงินบ่แม่นว่าสิออก20 บาท
ปาทิโทษได้ไปเรื่องจากวิดีโอคอยตั้งหลายอันพญาพี่ปอบนี่ก็ได้
เหลื่อมตา
เอาไฟมาแสงตาเขา
เหลื่อมตา
เพื่อนหล่อนชื่อป้า
ไอ้หนุ่มแซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ แซ่บปากข้างเลย เอาแซ่บอีหลี เอาชิมเบอร์ชิมมา
มึงรู้ว่ากูกินไม่ได้ไม่
ให้ไปกินไปเลยครับนึง
กินไม่ได้ วันนี้เธอต้องขึ้นไปดูแลห้องลูกชายกับฉันเพราะฉันกลัวผี
แซ่บมาก
กินซ้ำได้ปะ รู้สึกว่าเซนซีฟปะ
บาทเอาใครมากิน
ไม่
โอ้โอ้ ไอ้หนุ่ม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 มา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  นี่มักซุ่มขอแล้วเดี๋ยว
เมลอนเนี่ย
ก็ใช้ดานอย่างหน้าเขาสวยอยู่แล้ว
โอ้ย
เงินเพจเข้าเมื่อวานค่ะ
มันไปพวกอันนั้นโอ้ยครับ
จะส่งฟีดให้เด้อ
บอมันแข็งมันเป็นน้ำแข็ง
แต่ฉันจะกินแบบแข็งๆมืออื่นมากสิว่างไว้มันละลาย
บอมันก็เละ
มันมาเละเละกับกูกินได้
ซองข้ามมาหลายเดี๋ยวบอ
นะ บอมันเหม็น นี่โตลูกเปิดตู้เย็น นี่แหละรางวัลของคนที่เราทำงานให้คนอื่น
อย่าเบอร์ค่ะ เบอร์บอกยังกันได้ อันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะ
ไม่เอาพอละไม่เอา
ทำไม
ฉันลดน้ำหนักอยู่ ฉันมีงานรีวิวเข้ามาฉันจะมาอ้วนได้ยังไง
เออ
ขนม
อันเขาบ้านเขาด่าแม่เบิดพะนะ
พี่หนุ่มเจ้ามานั่ง คืออะไรพี่หนุ่ม
ซุ่มซน อันเทบ้านนั่นข่อยก็อุ้ยไปแล้วได้ขอได้ว่าอันแม่อันนี้อันกีบเสร็จแล้วให้หมอให้เพื่อนอันลองซีมึงเด้อของผู้บ้านฟินแลนด์
อ๋อ
เขาก็เอะใจ
อืม อืม
แม่เราไม่ได้โซเชียลแม่แล้วโมโหนะลูกว่าแต่เลยว่าลูกแม่น่ะหูอยู่ดอกแล้วสิพาเด้เออว่าอันให้บ้านด่าแม่เบิดเขาจำรถท่านได้พร้อม
แล้วบุญจากมาเป็นไผ่ บอ
แต่ว่าย่าแล้วกูจัก
เราโมโหเจ้าคือมาบอกว่าเรามา
อ่ะ
ยางห้านะ
เด็ก เออ
เออยางห้านะ
เอาพี่หนุ่มกินเลยพี่หนุ่ม
พี่นกทุเรียนฟินแลนด์ซื้อมากล่องเกือบ30 ยูโรหลายหลายปะ
ถูกค่ะ
ได้แบบ
<laughs> ถ้ายูโรก็355ก็1,500ใช่ไหมล่ะ
1,500
1,500อาจจะได้ไล่เลี่ยกันนี่แหละ
เหรอ
หรือน้อยกว่านี้
อร่อยพี่หนุ่ม
เอออร่อยมาก
อันนี้อร่อยอร่อยจริง
อันนี้พันอะไร
อันนี้ของค่อยเด้อเจ๊แบบกินของค่อยเด้อ
ๆหมอนทอง
พันอะไร หมอนทอง
หมอยทอง
ใช่
หมอน
อ๋อหมอนทอง
หมอนทองอร่อยมาก
เอาพี่หนุ่มทำยังไงให้ได้1,000คนดู1,000เจ้าทำยังไงเจ้าเชื่อว่าเจ้ามีความสามารถเจ้าแชร์ค่อยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
นี่ที่ฉันไปแชร์เนี่ยถึงแน่นอนคำขอแชร์นะ
โว้ย เพจเจ้าของเนี่ยเอาตัวมารอดอยู่กันเบืองสองอัน20กว่าคนเลยนะ
พี่น้องแม่นกเราถามมาเห็นอย่างไร1,000มุเจ้าบอกก็แน่มุเจ้าออกให้บัตรรับรองได้1,000โลด
โอ้ยเหมือน
แชร์กันแป๊บนึง แชร์กันแป๊บนึงแชร์กัน
เอา
ไว้ช่องฟิตกิน
รักน้องอุ้ยอ้ายโอ้ยหักบ้านอย่างอุ้ยอ้ายน่ะหักไว้นี่
ไปของน้ำดูเดี๋ยวอุ้ยไปมาก
สุวรรณี เสร็จใครมา
ถ่ายห้องแม่นกให้ดูหน่อยจ้านั่น
โอ้โหสภาพ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ห้องเก็บไปแล้วแต่เละอีกแล้วจ้า
นี่ยัง EP 11พี่หนุ่มน้องอุ้ยอ้ายเป็นทีมตลกโอ้ย
สิยมัวกันก่อนสิได้เป็นตลก
โตเกียวอะคาเดมี่
อาคาเดมี่
ช่อง Papatt ฝากกดไลค์ Subscribe และติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ